ข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะมาติดตามกรณีที่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นั้นได้ยื่นฟ้องนางระเบียบรัฐพงพาณิชย์ในฐานความผิดหมิ่นประมาทซึ่งศาลนั้นจะนัดฟังคำสั่งว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ค่ะ
เมื่อการไกล่เกลี่ยระหว่างฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นักร้องซุปเปอร์สตาร์ค่าย อาร์ เอส กับนางระเบียบรัตน์พงษ์พาณิชย์ในกรณีฟิล์มเรียกร้องให้นางระเบียบรัตน์ขอโทษในข้อหาหมิ่นประมาททำให้หนุ่มฟิล์มเสียชื่อเสียงในรายการเล่าข่าวชื่อดังเมื่อครั้งที่เรื่องของฟิล์มและแอนนี่บรูคทำงามหน้าดังกระฉ่อนวงการว่าฟิล์มไม่รับผิดชอบต่อลูกของแอนนี่บรูคและยังพูดยืนยันโดยไม่มีหลักฐานว่าฟิล์มนี่แหละคือพ่อของน้องทีคายุอย่างแน่นอนซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มาไกล่เกลี่ยกันแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ไม่ประสบความสำเร็จและดูท่าจะกลายเป็นคดีที่ยืดเยื้อยาวนานไปซะแล้วล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาฟิล์มรัฐภูมิได้เข้าให้ปากคำต่อศาลในนัดไต่สวนมูลฟ้องซึ่งหนุ่มฟิล์มก็ยังคงยืนยันตามคำไกล่เกลี่ยว่าให้นางระเบียบรัฐขอโทษและไม่เคยคิดติดใจเอาเงินทองอะไรเลยเหมือนเดิมซึ่งศาลจะนัดทนายของฟิล์มมาฟังผลว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ครับ
ปากสุดท้ายแล้วครับผู้รับมอบเคยเบิกไปแล้วข่าวก่อนนั้นแล้วก็เหลือฟิล์มแล้วก็ หมดพยานแล้วก็วันที่สามก็จะฟังสามสิงหาฟังคำสั่งศาลนะครับสามสิงหานี้ว่าศาลจะ รับฟ้องหรือไม่อย่างไรนะครับนะครับโอ้เรื่องเงินเรายืนยันตลอดนะครับยืนยันตลอดไม่ว่าตัวคุณฟิล์มเองนะครับในฐานะส่วนตัวหรือว่าทาง อาร์ เอส เองไม่ติดใจเรื่องเงิน แต่ติดใจเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณระเบียบรัฐทำไปเนี่ย มันเราต้องปกป้องศักดิ์ศรีเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเราไม่เคยเรียกร้องแม้แต่บาทเดียวในการเจรจายืนยันได้ตลอดนะครับแต่ว่าที่ตกลงกันไม่ได้มันเรื่องวิธีการ ไม่มีให้เรื่องเงินไม่มีเลยครับคือไม่ใช่จะไปพูดว่าขอโทษมันมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่าสิ่งที่คุณระเบียบรัฐพูดเนี่ย มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไหม มันเป็นการ ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของคนคนหนึ่งไหมเมื่อผู้ชายคนหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องศักดิ์ศรีเขา
เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก แต่ว่า คือ เราก็พยายามทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วก็เอ่อ พูดว่าเหนื่อยไหมเบื่อไหมผมแบบผมเบื่อแล้วก็เหนื่อยมากในการที่จะมาในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า พอผมมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้แต่พูดแต่ความจริงอะครับ เท่านั้นเอง แล้วผมก็เอาความจริงทั้งหมดของผมที่มีอยู่ก็พยายามชี้แจงให้กับท่านทราบ
เดี๋ยวต้องมาศาลอีกทีวันที่เท่าไหร่มาทำอะไรบ้าง
วันที่สามสิงหานะครับ ครับผมก็คือมาฟัง คำรับฟ้องแต่ว่าผมอาจจะไม่ต้องมาเองเพราะว่าท่านบอกว่าไม่ต้องมาเองก็ได้นะครับ
นอกจากคดีที่ฟิล์มยื่นฟ้องนางระเบียบรัฐจะได้ทราบผลว่าศาลจะฟ้องหรือไม่ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้แล้วนะครับในส่วนของคดีที่ฟิล์มยื่นฟ้องแอนนี่บรูคความคืบหน้าก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เช่นกันซึ่งนัดนี้สาวแอนนี่บรูคจะต้องมาให้ปากคำครับความคืบหน้าของทั้งสองคดีทีมข่าวบันเทิงจะติดตามมารายงานอย่างแน่นอนครับ